สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีรูปหล่อที่หาได้ยากนะครับของหลวงปู่มั่ง พุทธสโรวัดบ้านตาแผ้ว ตำบลหลักเขตนะครับ ตำบลสวายจีกนะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นเศรษฐีกับรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ รูปหล่อเนื้อเงิน อันนี้ให้ชมรูปหล่อเนื้อเงินรุ่น 96 ปีนะครับ หรือว่ารูปหล่อรุ่นมหาเศรษฐีนะครับ ผมเป็นรูปหล่อเนื้อเงินนะครับ ที่สร้างจำนวนการสร้างเนี่ยน้อยมากนะครับ สร้างเพียงแค่ 99 องค์เท่านั้นนะครับ เป็นรูปหล่อที่อุดเทียนชัย อุดเกศา อุดจีวรหลวงปู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดตัวนะ เป็นรูปหล่อเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ เมื่อก่อนนี้สมัยหลวงปู่มั่งแรงๆนะครับ รูปหล่อรุ่นนี้ต้องมีเป็นหมื่นนะครับ เพราะว่าสร้างน้อยแล้วก็เป็นรูปหล่อที่ออกแบบได้สวยเหมือนหลวงปู่มั่งนะครับ ปัจจุบันนี้ยังไม่ปรากฏพบเจอว่ามีเก๊นะครับ รูปหล่อหลวงปู่มั่งวัดบ้านตาแผ้ว ก็ถือว่า <coughs> หายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ส่วนรูปหล่อองค์ต่อมานะครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่มั่งรุ่นแรกนะครับ สร้างในปี 38 นะครับองค์นี้ แต่องค์นี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเก๊เยอะนะครับ เก๊เยอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยหลวงปู่มั่งแรงๆต้องเล่นกัน 2,500 บาทขึ้นนะครับ หลักพันต้นๆถึงหลักพันกลางนะครับผม แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังเหลือหลักพันต้นๆนะครับ ปัจจุบันนี้เก๊เยอะนะครับ ถ้าเป็นตัวจริงนะครับรูปหล่อตัวจริงของหลวงปู่มั่ง จะออกวันนะเขาเรียกว่าวันนะแดงๆนะฮะ สีแดงๆ จะไม่รมดำรมดำด้านนะฮะ แล้วก็ด้านล่างฐานจะอุดเป็นผงพุทธคุณนะฮะจะออกเหลืองๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการเก็บตะไบเก็บตะไบประมาณนี้นะครับเนี่ยก็จะหล่อคมลึกนะครับ หล่อคมชัดลึก เส้นหน้าผากแววตาตัวหนังสือนะครับ คมชัดลึกแบบนี้นะครับ ถ้ามาลมดำด้านนะฮะไม่ออกแดงๆแบบนี้นะครับ เป็นให้สันนิษฐานเลยนะครับว่าจะเป็นพระเก๊นะฮะ ก็ถือว่า หลวงปู่มั่งพุทธสโรก็เป็นเกจิคณาจารย์ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ ได้รับความนิยมนะครับในวงการพระเครื่องนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเงิน วัตถุมงคลของท่านเนี่ยสร้างน้อยนะครับมีไม่กี่รุ่นนะครับนับรุ่นได้ครับไม่น่าจะถึง10รุ่นนะครับ เพราะว่าท่านสร้างได้รุ่น2รุ่นท่านก็มรณภาพนะครับผมท่านมาสร้างวัตถุมงคลในช่วง ปลายชีวิตของท่านแล้วนะครับผม ก็เป็นพระเครื่องที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยให้ความเคารพนับถือนะครับสำหรับหลวงปู่มั่งวัดบ้านตาแผ้ว ท่านก็ บางตำนานก็บอกว่าท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่ดอน นะครับร่ำเรียนวิชามาจาก หลวงปู่ดอน นะครับ แล้วก็อาจารย์ปั่นเรืองไพศาลนะครับสายเขมรสายวิชาอาคมต่างๆนะครับมาจาก สายเขมรนะครับ ก็ถือว่าท่านก็มีวิชาอาคมพอสมควรนะครับหลวงปู่มั่งพุทธสโร ลูกศิษย์ลูกหาก็ เยอะแยะให้นะครับทางเขต ตำบลหลักเขตนะครับตำบลสวายจีก ก็ถือว่าวันนี้นำเสนอสำหรับของหายากอีกชิ้นหนึ่งนะครับกับรูปหล่อ รุ่นแรกแล้วก็รูปหล่อรุ่น 96 ปีนะครับหรือเรียกว่า รูปหล่อรุ่นมหาเศรษฐีก็เรียกนะครับสำหรับรูปหล่อรุ่นเนื้อเงินองค์นี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม